เจอนี้นะครับ ผักชีที่จ่าปลูกไว้นะครับ ก็มีต้นพริกขี้หนูด้วย นะครับกำลังโตเลยครับ เอาวิธีจ่าไปใช้ก็ได้นะครับ
ก็อุปกรณ์ที่เพื่อนๆเตรียมนะครับ ก็จะเป็นเม็ดผักชีนี่นะครับ ที่ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ ที่เราจะมาเพาะเขาเพื่อเอาไว้กินปลูกกินเป็นผักสวนครัว นะครับ รับรองครับงอกแน่นอนนะครับ สูตรของจ่าแล้วเราก็ต้องดูแลเขา นะครับ เวลาเพื่อนๆไปซื้อนะครับ ดูตัวเลขตรงนี้นิดนึงนะครับ ว่าเขาหมดอายุ เมื่อไหร่นะครับ อันนี้หมดปีหกห้านะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องเตรียมในการที่จะทำนะครับ ก็จะมีถ้วยสำหรับใส่เม็ดเพื่อแช่น้ำ แล้วก็จะมี นี่ครับ กระป๋องพลาสติก เพื่อนๆจะใช้พลาสติกแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีฝาปิดเพื่อที่เราจะนำเขาไปไว้ ในตู้เย็นเพื่อให้เขาออกราก นะครับ แล้วก็นี่เลยครับเพื่อนๆ เครื่องดื่มชูกำลังที่เราจะช่วยกระตุ้นเร่งรากให้เขาออกเร็วขึ้น แล้วก็ให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ โดยใช้เครื่องดื่มชูกำลังตัวนี้ นี่แล้วก็นี่ครับเพื่อ เป็นไม้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม้ก็ใช้ขวดก็ได้ครับ เพื่อบดบดเขาให้เม็ดเขาแตกนะครับ บดเข้าอย่างนี้นะครับ ออกแรงกดเม็ดเขาก็ที่อยู่ข้างในเขาก็จะแตกออกจากกัน นะครับ บดกดแรงนิดนึงนะครับ ให้เขาแตกเพื่อที่จะนำไปแช่น้ำให้เมล็ด เขาได้ออกรากนะครับ ก็ ลืมบอกไปนะครับที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคือ ผ้าขาวบางนะครับ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ก็ นี่นะครับเมื่อเราบดเจ้า เม็ดผักชีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูกันครับตอนที่เราบดเขาแล้ว นี่เลยครับเขาก็จะแตกแบบนี้นะครับ เม็ดเล็กๆก็ เมื่อแตกนี้เราก็ใส่ในผ้าขาวบางเลยครับ เทเข้าออกจากซองเลยครับ ได้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราแช่น้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นเขาไว้ก็จะ รากเขาก็จะออกนะครับ ก็เราก็พับผ้าใส่ไว้อย่างนี้เลยครับ แล้วก็ เอายางบงนะครับ รัดเอาไว้ครับ ก็ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็นำถ้วยนะครับ เรานำถ้วยขาวมาอย่างนี้เราก็นำน้ำนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยครับ น้ำประปาเนี่ยครับ ก็เทใส่ถ้วยไปครับ แล้วเราก็ใช้เจ้านี้ครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆ ที่จะเป็นส่วนผสมช่วยในการกระตุ้นเร่งรากนะครับ เนี่ยครับ นิดเดียวพอครับ ใส่เขาลงไปครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยครับ เมื่อ เราคนเข้ากันแล้วเราก็นำเจ้าเม็ดผักชีที่อยู่เนี่ยครับ ใส่แช่ลงไปเลยครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆก็ได้แบบนี้ ทิ้งเขาไว้แบบนี้นะครับหนึ่งคืนเพื่อให้ น้ำได้ซึมซับเข้าไป แล้วหลังจากนั้น นะครับ หนึ่งคืนหลังนี้เดี๋ยวเรามาพบกันครับ สวัสดีครับวันที่สองนะครับก็ผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะครับ ก็จากก็นำมาให้ดูนะครับที่เรา แช่น้ำเขาทิ้งไว้ นี่ก็ได้แบบนี้นะครับเขาก็จะออกสีชมพูออกมานิดๆนะครับที่เขาเคลือบสารเขาไว้ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับจ่าก็จะนำเจ้ากระปุกที่เราเตรียมไว้นี้ นำเจ้าเม็ดผักชีที่เราแช่ไว้ใส่กระปุกแล้วนำไปแช่ตู้เย็นครับ นะครับ นำผักชีเนี่ยครับ มาใส่กล่องนี้นะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดครับ <laughs> แล้วก็ ปิดฝาครับปิดฝาให้สนิทแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวนำเจ้า ผักชีนี้นะครับไปใส่ในตู้เย็นในช่อง ใส่ความเย็นธรรมดา นะครับ ก็นำมาใส่ตู้เย็นครับนี่เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ใส่ไปช่องเนี่ยนะครับ ก็ ใช้ใส่ความเย็นธรรมดาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องใส่ช่องฟิตนะครับ ก็ใส่ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ปิดเขาไว้ แบบนี้ กันนี้ครับเพื่อนๆ ครบเจ็ดวันแล้วนะครับสำหรับการแช่เจ้าเม็ดผักชีไว้ นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองมาดูกันครับ หลังจากที่เราแช่ไว้เจ็ดวันนะครับ นี่ ผ้าเขานี่แดงนะครับ ตามสีเมล็ด นะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับเพื่อนๆ โอ้ เม็ดผักชีที่เราจะนำไปปลูกลงดินนะครับ เขางอกแบบนี้เลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะครับ โอ้เขางอกทุกอันเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เพียงแค่เจ็ดวัน รากเขาเริ่มงอกอย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็นำไปใส่ในดินปลูกกันเลยครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวตามจ่าไปเลยนะครับ เยอะมากเลย ก็นี่นะครับ ก็เป็นดินปลูกที่เตรียมไว้นะครับ ในกระถาง ก็ เดี๋ยวจะนำเจ้านี่เลยครับ เจ้า เม็ดผักชีที่ รากงอกออกแล้วนะครับ เราก็จะนำเขาลงกระถางเลยครับ เห็นแล้ว เยอะเลยครับเนี่ย เนี่ยครับ ก็จะได้ โตเร็วขึ้นนะครับ ทุกเม็ด นะครับ ก็โรยเข้าไปเลยครับในกระถางครับเพื่อนๆ เอออย่างนี้ก็ โอ้ติด ทุกเม็ด นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอาสูตรไปทำได้นะครับ แบบเนี้ย เพื่อนๆดูเลยครับ รากเต็มเลยครับ ก็โรยเขาให้ทั่วๆเลยครับ อืม ปลูกปลูกเองก็ปลอดสารพิษดีนะครับ ก็ผักชีเดี๋ยวนี้ ก็ใช้ยาฆ่าแมลงเยอะครับ เราปลูกเองกินเองก็ปลอดภัย นะครับ เราก็ค่อยๆบำรุงเขาเอาครับ เมื่อเราโรยเม็ดผักชีลงไปในกระถางแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าฟางนะครับ ฟางที่เพิ่งไปเก็บตาม ท้องนามาเนี่ยนะครับ ก็ จะ นำไปโปะ เจ้าผักชีนะครับ นี่ ก่อนจะ นำฟางโปะเจ้าผักชีก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังผสมไป สักเล็กน้อยครับ โอ้หมดพอดีเลยครับหนึ่งฝานะครับ แช่เขาไว้อย่างนี้หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวก็ นำเจ้าฟางนี้นะครับ ไปใส่คลุมหน้า ผักชีที่เราปลูกในกระถางนะครับ ก็หลังจากที่เราแช่ ฟาง เรียบร้อยนะครับหนึ่งชั่วโมงเราก็ นำมาโปะ นี่เลยครับ นี่นะครับ โปะเพื่อ ลดความร้อนนะครับก็อย่าเพิ่งเอาเขา ออกแดดนะครับ ก็เอาเก็บไว้ในที่ร่มก่อน นะครับ นี่แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเพื่อนๆก็ รดน้ำเลยครับ การรดน้ำลงไปเลย ก็เพื่อนๆก็รดน้ำเขา เป็นประจำเช้าเย็นนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ โตขึ้นมาให้เราได้ไว้รับประทานนะครับ ก็ นี่ก็เป็น ผักชีนะครับที่จ่าปลูกไว้นะครับ กำลังโตเลยครับ เอาใส่กระถางเล็กไว้ครับ ก็ ต้นที่โตก็ตัดกินไปบ้างแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นนะครับจากก็จะเอามาให้ดูก็ทำด้วยวิธีนี้ครับด้วยวิธีง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนที่จะเอา สูตรแบบนี้ไปทำก็สามารถทำได้นะครับก็เขาก็จะได้ โตแล้วก็ติด ทุกเม็ดนะครับที่จะ งอกเงยมาให้เราได้ไว้กินนะครับก็ปลอดสารพิษครับกินเองปลูกเอง ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอ ก็สวัสดีครับ